วันนี้ผมได้สั่งเฟรมวาดรูปขนาดใหญ่ เล็กเล็กกว่าเตียงนอนผมนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ทาบอันนี้ทาบมือนะ มือผมก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง ตลอด1 เดือนที่ ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรยาวๆนะครับ อันนี้ ผมเนี่ยได้ทำการ สร้างผลงานศิลปะแม่นะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับทุกคน มีรูปหลายรูปมากนะครับ เช่นรูปนี้เป็นต้นนะรูปนี้เป็นบ้านนะครับ แล้วก็ อยู่น่าจะชายหาดมีเป็ด แล้วก็ต้นไม้นะครับแสงอาทิตย์ส่องสาดส่องลงมา country country นิดนึงครับรูปนี้ อันนี้ก็เป็นsomething นะฮะ something <laughs> เหมือนคล้ายๆแม่น้ำไหมแล้วก็มีต้นไม้นะครับ ตรงกลางเป็นคล้ายๆโลก อันนี้เป็นหัวใจนะครับ อันนี้เป็นหมากรุก ซึ่งมันกลับหัวอยู่นะครับ มีหลายรูปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพา นี่ จะมีหลายรูปจริงนะ คือวาดไปเยอะมากนะฮะ ตลอดช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ มันเป็นความชอบนะครับ ความชอบทุกคนนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินนะ ใครจะตัดสินไม่ได้นะครับ นะ เราทำอะไรที่เรารักเราก็ทำไปนะครับ เพราะว่าอะไร ถึงมันจะไม่ได้ประโยชน์นะครับ แต่ถ้ามันได้ความสุขก็ถือเป็นประโยชน์ให้แล้วแล้วนะครับ ทุกคน เอ้ยหล่อว่ะ ซึ่งความพิเศษของภาพพวกนี้นะครับ มันพิเศษสุดๆครับ คือรูปนี้มันดูตั้งใช่ไหม จริงๆแล้วมันนอน มันกลับหัว ใช่ฮะ แต่มันตั้งฮะ แปลกไหม ใช่ครับ มันเป็นภาพที่มองได้หลายมุมนะครับ มองได้หลายมุมมอง พอลายเซ็นมากลับหัวนะครับ ผมไม่รู้ นี่จริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ ใช่ แล้วจริงๆตอนวาดตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะครับ ตอนวาดตอนแรกเป็นแบบนี้นะครับ มันมองได้หลายมุมมองนะครับภาพนี้ ซึ่งผมขายภาพละพันล้านนะครับ เพราะมันเป็น limited edition ครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็สวยครับ ส่วนนี้ผมวาดก็ something ฮะ ก็ใครอยากได้ครับ ผมขายภาพละพันล้านครับผม ทุกคนใครอยากซื้อรีบเหมาเลยครับ ให้เวลา5 วินาทีครับ ซึ่ง อันนี้เหมือนปกติใช่ไหมจริงๆมันกำหัวนะทุกคน นี่มันกำหัวมา อันนี้ประเทศไทยนะครับ เขาเรียกอะไร นี่สวยมากในนั้นมี เยอะมากครับทุกคนผมว่า ผมได้ซื้อ เฟรมขนาดยักษ์มานะครับ ก็จะมาวาดให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปก่อนนะ ไปวาดรูปต่อให้เสร็จก่อนนะ ผมรอสีแห้งกำลังวาดรูปนี้ <laughs> มาเข้าห้องน้ำตอนที่ 3นะครับทุกคน เดินมาปุ๊บ กำลังเข้าห้องน้ำแล้ว เปิดไฟตุ้ม อุ้ยสะดุ้ง ก็เจอกันนะครับ ทำสิ่งที่ตัวเองรักตามที่ทุกคนใฝ่ฝัน สักวันหนึ่ง ผลลัพธ์ที่คุณทำนั้น จะกลับมาหาคุณในอนาคต บ๊ายบาย